สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการจับจอยคุยนะครับ เป็นรายการที่จะมาพูดถึงเกี่ยวกับเครื่องคอนโซล แล้วก็เครื่องเกมนะครับ วันนี้นะผมจะมาพูดถึงประเด็นที่หลาย ๆ คนสงสัยนั่นคือว่าปี 2025 แล้ว ยังควรซื้อเครื่อง Nintendo Switch OLED อยู่ไหม และแน่นอนครับ อยู่กับแขกรับเชิญคนเดิมนะครับ ก็คือพี่โดม สวัสดีครับสวัสดีครับพี่โดมสวัสดีครับมาพี่โดมแนะนำตัวกันหน่อยเร็วเผื่อบางคนไม่ได้ดูคลิปแรกนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ ครับ ผมโดมนะครับ เป็นนักเขียนรีวิวและบทความวงการเกม แล้วก็เก็บสถิติเกี่ยวกับคอนโซลเกมมาพอสมควรเลยครับ
ทำมานานแล้วไหมพี่
นานครับ
นานแล้วเนาะโอเค
อ่า
งั้นเดี๋ยวเรามาพูดถึงตัวเครื่อง Nintendo Switch OLED กันก่อนนะ ว่าบางคนอาจจะยังไม่รู้จักในตระกูลของเครื่อง Nintendo Switch มาก
ครับ
อ่ะ พี่ช่วยแนะนำหน่อยได้ไหมว่าเครื่องเกมเนี้ยมันดียังไง หรือมันเป็นยังไงบ้าง
ครับ เครื่อง Nintendo Switch OLED เนี่ยก็คือรุ่นอัปเกรดจาก Nintendo Switch ตัวแรกที่วางขายปี 2017
ครับผม
โดย OLED เนี่ยวางขายปี 2021 นะครับอัพ
ก็ห่างกันไม่มากนะ
ใช่ แล้วก็อัปเกรดหน้าจอจาก 6 นิ้ว 6.2 ขึ้นไปเป็น 7 นิ้ว
ใหญ่ขึ้น
แล้วก็เป็นจอแบบ OLED ทำให้สีสันสดใสเล่นกลางวันเล่นนอกบ้านได้ชัดเจนเห็นสีสันสดใส
ต้องเรียกว่ามันสู้แดดกว่าเดิม
ใช
โอ่เค
และยังเพิ่มแรมใน dock
ครับ
เล่นออนไลน์ได้ดีกว่าเดิม
อ๋อ หมายถึงว่าไอ้ตัวพอร์ตแลนเข้าไปเสือ
ใช่
dock โอเค
ใช่เลย แล้วก็ยังมีความจุจาก 32 กิกเพิ่มเป็น 64 กิก
ครับผม
แล้วก็ปรับลำโพงให้คุณภาพเสียงดีขึ้น แล้วก็
64 กิกสำหรับพี่โดมคิดว่าพอไหม
เพราะถ้าสำหรับเกมสวิตรุ่นแรกเนี่ยพอ
พอ
สามารถใส่หลายๆเกมแล้วก็เอาพกพาไปนอกบ้านได้สะดวก
เนาะ เพราะส่วนมากบางเกมก็ไม่เกิน 10 กิกอยู่แล้วเนาะบางเกมส่วนมาก่ก็ประมาณนั้นถ้ามันกราฟิกไม่ได้หนักมาก
ใช ใช่ครับ
งั้นทีนี้ผมขอพูดถึงว่าข้อดีในการซื้อเครื่อง Nintendo Switch OLED ในปี 2025 เนี้ย เพราะว่าอย่างหนึ่งคือ Nintendo Switch 2 ประกาศออกมาแล้ว
ใช่ครับ
แล้วพี่โดมคิดว่ามันยังคุ้มอยู่ไหมถ้าจะซื้อ OLED ในปีนี้
ถ้าตอนนี้ก็ยังคุ้มนะ เพราะว่าประเด็นแรกคือปูนินบอกแล้วว่ายังมีการพัฒนาเกม Exclusive ลงเฉพาะลง Nintendo Switch ตัวแรกอยู่
มีทั้งตัวแรก
เพราะตัวที่2ก็สามารถเล่นตัวแรกได้อยู่แล้ว
ถูก
ทำให้ถ้าคุณซื้อไปเนี่ยก็ยังมีเกมใหม่เล่นอยู่
ก็ถือว่ายังคุ้มอยู่นะในข้อนี้นะ
อ่า
ในข้อนี้ยังคุ้มอ่ยู่
ใช แล้วก็สำหรับคนที่ไม่เคยเล่นเกมปูนินมาก่อนเลย มีเกมนับพันเกมบนสวิตตัวแรก และยังมีเซลดามาริโอเซโนเบลด
ใช่ หลายๆเกม
เกมดังๆอีกมากมายที่ยังสามารถเป็นเจ้าของได้ในราคาที่ไม่แพง เพราะตอนนี้เกมสวิตตัวแรกเนี่ยราคาหลักร้อยถึงหลักพันก็มีแล้ว
ถูกต้อง ใช่ใช่ผมรู้สึกว่าราคาเกมยังคุ้มอยู่
ใช
ถ้ารอใน่ช่วงโปรโมชั่นนะช่วงวัน
ครับ
Double Day Payday อะไรอย่างเงี้ยก็ยังถือว่าคุ้มอยู่
ครับ ใช
นะครับ
่
แล้วมีอีกข้อไหมพี่ สักสองสามข้อ
เอา เกมบน Nintendo Switch ตัวแรกบางเกมไม่สามารถเล่นบน
ครับผม
Switch 2 ได้ เช่นเกม Ring Fit
ครับ
เพราะอุปกรณ์เสริมไม่รองรับ หรือ Nintendo Labo เนี่ยครับที่เป็นของเล่นกระดาษ
ครับผม ลาโบ อ๋อลาโบนี่มันเป็นยังไงพี่สนุกวะเพราะผมมาไม่ทันจริงช่วงนั้น ไม่เคยเข้าไปดู
Labo นี่เป็นเหมือนเขาเป็นเอาลังกระดาษมาประกอบเป็นของเล่น
ครับ
แล้วก็ให้เสียบ
อ่าฮะ
Joy-Con ลงไป แล้วก็จะสามารถบังคับ เหมือนทำเป็นจอยพวงมาลัยรถอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ น่าจะเดี๋ยวให้พี่แอดมินเขาขึ้นภาพให้ดูหน่อย
ใช่เดี๋ยวให้ขึ้นภาพไปดูครับ
<laughs> น่าสนุกนะถ้าเป็นอย่างนั้นครับผม
ครับ แล้วก็อีกประเด็นสำคัญที่สุดเลยนะครับราคาของเครื่อง Nintendo Switch OLED ตัวเนี้ยถูกมาก
ครับ ถูกมากใช่โดยเฉพาะวัน
เจ็ด
Double Day ของร้าน
ใช่7-8,000 บาทก็สามารถเป็นเจ้าของได้แล้ว
ใช่แล้วก็7-8 พันนี่คือซื้อเกมอีกประมาณก็เกมก็ประมาณหลักร้อยถึงพันต้นๆแหละประมาณ1,100
อ่า
1,200เนี่ยก็ได้เกมแล้ว
ยัง ใช่ครับ
ก็ถือว่าคุ้มอยู่ถ้าพูดถึงในข้อนี้นะครับแล้วสำหรับพี่โดมคิดว่าเครื่อง
ครับผม
OLED เนี่ย ถ้ามันเขาเรียกว่าอะไรนะดู YouTube ด้วยหรือ
ครับ
พี่คิดว่ามันจะมีการอัปเกรดมากกว่านี้ไหมเพราะบางคนบอกว่าวันหน้ามี Netflix จังเลย
อันนี้ต้องรอให้ปู่นินเขาอัปเดตนะครับ
เนาะเพราะว่าหลายๆคนบอกว่าอยากเอาไปดูหนังจังเลยจอ OLED สวย
ใช่ ครับผม
เนาะ โอเคเดี๋ยวถ้ายังไงเขามี port ลงนี่คงหลายคนคงแบบอยากดูเลยแหละอยากเอาไปดูมาก
ครับ ครับผม
ครับผมอ่ะโอเคพี่โดมงั้นผมขอมาที่อีกคำถามหนึ่งนะพี่โดมคิดว่ามีจุดไหนที่ต้องคิดก่อนซื้อไหมเพราะว่าหลายๆอย่างนะตอนนี้เรื่องสวิตช์2ออกมาแล้วทั้งเรื่องว่าเกมใหม่ก็ออกมาเยอะบางเกมก็เล่นกับสวิตช์1ซื้อสวิตช์
ครับ
OLED ไม่ได้เนี่ยพี่โดมคิดว่ามีอะไรที่ต้องคิดก่อนจะซื้อเครื่องนี้ไหม
ก็อย่างแรกคือสเปคอะครับสเปคของ Switch OLED เนี่ยมันก็คือสเปคของ
ครับ
Switch เมื่อ 2017
Gen 1เลยแหละ
ใช่ CPU ตัวเดียวกัน
ครับ
ทำให้เวลาเล่นเกมกราฟิกแรงๆเนี่ยมันก็จะมีอาการ frame rate ตกภาพกระตุกอยู่บ้าง
เครื่องนี้ยังเป็นปัญหาดีอยู่แน่ๆแหละ
ใช่ ยังมีปัญหาอยู่ครับแค่จอสวยขึ้นเท่านั้นเอง CPU ตัวเดิม
โอเค โอเคสีสันสดใสแหละ
ใช่ครับ
แล้วก็มีข้อคิดอะไรไหมพี่ที่ต้องคิดก่อนซื้ออีก
ก็ บางในอนาคตเนี่ย Nintendo ปูนินเนี่ยก็ต้องพัฒนาเกมลง Switch 2เป็นหลักเพื่อที่ได้เครื่องขายได้ทำให้บางเกมถ้าเป็นเกมใหม่ๆเราอาจจะเล่นไม่ได้
ครับ อันนี้ก็เป็นข้อเสียข้อใหญ่เลยแหละข้อเสียข้อใหญ่ข้อหนึ่งแต่เขาบอกว่าก็ยังพัฒนาของหนึ่งอยู่
ใช่ครับ ใช่แต่ตั้งแต่ ใช่ ยังอยู่
ก็คือยังมีเกมใหม่แต่ถ้าเป็นเกมที่
ยังมีอยู่แน่
พัฒนามาสวิตช์2เฉพาะเนี่ยบางเกมมันน่าเล่นเราก็เล่นกับเขาไม่ได้ประมาณนั้นโอเคแล้วมีอะไรไหมพี่
ใช่ครับ ก็ฟีเจอร์สำคัญ บนสวิตช์2ก็เราไม่สามารถใช้บนสวิตช์1ได้เช่นจอย Joy-Con แทนเมาส์
ครับผม
แล้วก็เกมแชท
อือฮึ
นี่ลูกเล่นสำคัญเลยมีปุ่มแชทแล้วบนสวิตช์2บนสวิตช์1 ก็ใช้ไม่ได้แล้วก็ยังมี
อ่ะ ครับ อือฮึ
อีกเยอะเลยครับเช่นการแชร์เกมแชร์หน้าจอเกมก็ทำไม่ได้
อืม ก็คือเอาง่ายว่าใครที่สนใจในเรื่องของเทคโนโลยีแล้วก็ฟีเจอร์เนี่ย
ครับ
ก็คือแนะนำข้ามไปเถอะ
ครับ
โอเคเนาะแต่ถ้าใครยังคิดว่าเอ้ยผมไม่ได้ต้องการพวกนั้นผมแค่ต้องการคอนโซลที่พกพาไปเล่นนอกบ้านได้หน้าจอสดใสสู้แดดได้
ครับ
แล้วก็เอามาต่อทีวีโหมดก็ได้เนี่ยผมก็คิดว่า OLED ก็ยังเหมาะอยู่
ครับ
ถูกต้องเนาะในตัวนี้นะครับพี่คิดว่า เราซื้อมาเล่นรอได้ไหมอ่ะสำหรับบางคนนะแค่แบบซื้อมาเล่นเถอะแล้วค่อยขายทิ้งอย่างงี้พี่ว่าไหวไหม
เหมาะสมครับเพราะว่าใช่เพราะกว่า
เหมาะสม
Nintendo Switch ตอนนี้เป็นที่รู้กันว่า Switch 2เนี่ยเปิดตัวแล้วก็จริงแต่ยอดจองก็เต็มแล้วและแน่นอนของขาดตลาดราคาต้องขึ้น
ครับ อืม อ่ะแน่นอน
ถ้าใครไม่มีเครื่องบูนินอยู่เลยตอนนี้เป็นมือใหม่วงการ Nintendo ซื้อไว้เหมาะสมมากเลยครับ
ครับ ก็ซื้อไว้รอเวลา
ใช่เราเวลาที่เหมาะสมในเวลา Nintendo Switch 2 ราคาลงมาที่เหมาะสมแล้วค่อยซื้อไปเจ้าของได้
ครับ ใช่เหมือนว่าเครื่องเกมออกมาแล้วแหละแต่ถ้าคุณคิดว่าไม่มัน
ใช่ครับ
สิทธิ์ในการที่เราจะได้ครอบครองเนี่ยมันน้อยลง
ใช่
แล้วซื้อไปลองเล่นก่อนทำความรู้จักกับเครื่อง
ใช่ครับ
Nintendo ก่อนก็คือเรียกง่ายๆเลยว่าเหมาะสำหรับมือใหม่
ใช่ครับ
ถ้ามือใหม่สนใจเนี่ยก็คือโอเคอยากซื้อไปลองเล่นก่อนแล้วก็ค่อยขายทิ้งตอนคิดว่าราคามันเหมาะสมแล้ว Nintendo Switch มัน
ใช่ ใช่ ครับ
Switch 2 โอเคแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าเป็นคนปกติทั่วไปอะที่ไม่ใช่อินฟลูเอนเซอร์หรือว่าไม่ใช่ร้านเกมไม่จำเป็นต้องได้ก่อนอยู่แล้วรอราคาเหมาะสมเพื่อตัดสินใจดังนั้น
ครับ ครับ ครับ
OLED ก็ยังตอบโจทย์อยู่ในข้อนี้มาถึงหัวข้อสุดท้ายกันนะพี่โดมอีกหนึ่งอย่างก็คือผมขอให้พี่โดมสรุปให้หน่อยแล้วก็แนะนำว่ากลุ่มคนแบบไหนเนี่ยเหมาะกับเครื่อง
ครับ
Nintendo Switch OLED ในปี 2025 อยู่
สำหรับ Nintendo Switch OLED ในปี 2025 นะครับ คนที่เหมาะมากๆเลยคือมือใหม่ที่ไม่เคยเป็นเจ้าของคอนโซล
ครับ
Nintendo มาก่อน
ใช่
นะครับเพราะ Switch OLED เนี่ยมีทุกอย่าง
อือฮ
ที่ความคลาสสิกของ
ึ
Nintendo ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเกมใหม่ๆนับพันเกมก็ยังรองรับอยู่
ครับ อืม
และยังมีออกมาอีกในอนาคตและเกมคลาสสิกสมัยเกมบอยแฟมิคอมก็มีบริการออนไลน์
ครับ ใช่อันนี้คือต้องสมัครออนไลน์
ให้รันกัน ต้องสมัครสมาชิกครับ
สมัครสมาชิกนะแล้วก็เขาจะให้ฟรีแค่7วันนะครับแล้วก็ถ้าใครสนใจเนี่ยก็ต้องสมัครต่อ
ครับ
เนาะแล้วก็มีอะไรอีกไหมครับพี่
ถ้าคุณไม่สนใจฟีเจอร์ใหม่ๆบน Switch 2 เช่น Joy-Con Mouse หรืออะไรกราฟเกมใหม่กราฟิกสวยๆ ก็
ครับ
Switch OLED เนี่ยเป็นทางเลือกที่น่าสนใจครับ เพราะราคาไม่แพงเหมาะมากสำหรับคนงบจำกัด เพราะตอนนี้
อ่ะ
7-8 พันก็สามารถเป็นเจ้าของได้แล้ว
ใช่ไอ้เรื่องนี้สำคัญมากนะมันส่งผลต่อการตัดสินใจของผมมากเลย
ใช่ครับ
<laughs> คนงบจำกัดเช่นบางคนอ่ะทุกวันนี้ยังถามหาเครื่อง Gen 1อยู่นะเพราะว่าหลายๆคนมองว่าถ้าต่อ dock ขึ้นทีวีเฉยๆเขาเล่น Gen 1อย่างเดียวเลยนะ
ครับผม
ซึ่งพี่โดมเป็นไหม
เป็นเหมือนกันครับ
<laughs> เพราะจริงๆอ่ะเมื่อเช้าคุยกับพี่โดมพี่โดมก็บอกพี่โดมยังใช้ Gen 1อยู่เลย
ใช่ครับ
ทนนะพี่
ทนมากครับ
เครื่องนี้กี่ปีแล้วครับที่พี่โดมใช้อยู่
ก็8 ปี
ถือว่าใช้ได้อย่างยาวนาน
ครับ
เนาะซึ่งถ้าใครกำลังพิจารณาอยู่นะลองดูคลิปนี้ไปก่อนแล้วก็ยังไงเนี่ยถ้าทุกคนสนใจนะครับผมบอกไว้ก่อนว่าที่ร้าน Tinz Shop ยังมีจำหน่ายอยู่นะครับถ้าเป็นเครื่อง Nintendo Switch ทั้งOLED แล้วก็ Switch 2เนี่ยเดี๋ยวจะมีในอนาคตแน่นอนผมแนะนำว่าถ้าใครสนใจนะครับก็คือสามารถ add ไลน์ของทางร้านเข้ามาได้เลยหรือสั่งซื้อทาง Shopee นะครับทาง Lazada ทางร้านก็มีเปิดจำหน่ายซึ่งทาง Shopee นะครับก็จะมีโปรโมชั่นทั้งวัน Payday Double Day Mid Month ก็มีเหมือนกันใครที่สนใจก็เข้ามาสอบถามกันได้นะครับหรือ inbox สอบถามทางหน้าเพจ Tinz Shop ได้เลยและถ้าใครนะครับที่ยังลังเลอยู่นะสามารถมาพูดคุยใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ Tinz Shop ส่งความสนุกถึงมือคุณคิดถึงคอนโซลคิดถึง Tinz Shop
และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามรายการจับจอยคุยกันด้วยนะครับ
แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ